วันนี้มาถ่ายรูปแต่งงานกันครับ เพื่อนๆหลายคนก็ มีน้ำใจนะครับ มาถ่ายรูปให้ เรื่องราวของผมก็ มีอีกเยอะครับ เดี๋ยวดูวิดีทัศน์เอาก็แล้วกัน
มีความรู้สึกไงครับกับเพื่อนนัด
ไม่รู้ครับ
เอา
นั่นแหละครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ นัทก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่ง เอาเป็นว่าผมเล่าคงไม่หมดหรอก เดี๋ยวดูวิดีทัศน์แล้วกัน
โอ้ โอ้ อ้าว อุ้ย โอ้ย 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 เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยทำอะไรอ่ะ อุ้ยน่าเกลียด ไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ยบ่แม่นหยังดอก ขัดเกิบซื่อๆตัว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและดีใจกับเจ้าบ่าวยอดนักรัก วันนี้มาด้วยใจ แต่ซองข้างในเงินไม่มีอ้อ
ดีใจเช่นกันค่ะ เงินไม่มีไม่เป็นไรนะคะ กินก่อนแล้วค่อยผ่อนซองงานหน้านะคะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับข้าน้อยบ่ได้มาซอยกินดองงานแต่ง ขออวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหมานหัวปีท้ายปีพ่อจะแนวดีๆ จนเฒ่าซากันเด้อครับ
For a record nineteenth time, Manchester United champions.
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ดีใจ กับน้องทั้งสองคน ขอให้ทั้งสองมีความสุขมากๆ มีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับผมบ่ว่างที่จะมาร่วมงานของน้องนัทกับน้องส้ม แต่ผมจะขออวยพรมื้อนี้ผ่านวิดีโอลิงก์นี้ว่าขอให้น้องนัทน้องส้มฮักกันแพงกันเบิ่งใจกันไปดนๆให้มีความสุขชั่วลูกชั่วหลานร่ำรวยเงินทอง คิดอย่างใดขอให้สมปรารถนา แต่ขอแม่มีอย่างหนึ่งนะครับ อย่าผิดกันดูลูกสิดก เออก็อีกบ่ช้าบ่โดนนี้ ผมคงสิได้กลับมานะครับ จึงพ้อกันครับผม สวัสดีครับ
ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
สิ่งที่เธอเคยฝันฉันยังจำได้ดีจดบันทึกเอาไว้ข้างในใจดวงนี้เราสองจะมีบ้านหลังหนึ่งแค่นึกก็ยิ้มได้ทุกทีผ่านเรื่องราวทั้งหลายตั้งแต่เราได้เจอคนรักก็คนเดิมเสมอและฝันก็เจอเราเท่านั้นทุกวันยังไงก็คือเธอเพราะความฝันที่เรามีนั้นยังไม่เป็นจริงขอขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันและอดทนมากับฉันวันนี้นั้นคือวันของเราเท่านั้นเธอจะมีฉันคนนี้ตลอดไปไม่ว่าพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายสักเพียงไหนเธอจะมีฉันคนนี้ข้างเธอทุกลมหายใจจากวันนี้ไปอีกเท่าไรมีเธอก็ต้องมีฉันตลอดไป
จะไปไหนเมื่อไรมาบอกกันสักคำฉันขอตามไปด้วยคน ดึกดื่นเพียงใด อดนอนก็ยังทน จะเป็นกันชนให้เธอ ก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดียวใครรังแก ต้องไปเฝ้าดูแลให้ตัวเธอปลอดภัย จะไม่ขออะไรทำให้เธอวุ่นวายแค่ขอไปคอยคุ้มกัน อย่าชวนใครไปอย่าเพิ่งคิดรำคาญอยู่นานยังไงก็รอ ก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดียวใครรังแก ต้องไปเฝ้าดูแลให้ตัวเธอปลอดภัย อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดเหนื่อยเท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน อยากเป็นแค่เนี้ย
อาจเคย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็นเธอ ที่คู่กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจมันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ หนึ่งคน ที่ยืนเคียงข้างกัน ช่วงเวลาที่เป็นสุข หรือทุกข์ใจ หนึ่งคน ที่ยังคงเข้าใจ ก็คงไม่ใช่ใคร อื่น เรารู้กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รัก เชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ
สามสองหนึ่ง
เอ๊ะน้องส้มมีอะไรในใจที่จะบอกพี่นัทไหมครับ
ก็อยากจะบอกพี่นัทนะคะ เรื่องหนึ่งก็คือดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ก็พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ อ่า ก็ไม่ขออะไรมากมายอะค่ะ ขอให้พี่นัทเนี่ยเป็น หัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ แล้วก็จะดูแลพี่นัท ให้ดีเหมือนที่พี่นัทดูแลส้มมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ